สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ก็เหลืออีกเหลือหนึ่งรังนะครับ ที่ยังไม่ได้ถอดเลยนะครับ ก็เป็นรังที่เอามารังที่ไป ย้ายแต่แผ่นมันร่วงนะครับ มีแผ่นเดียว เอาเสียบไว้กับต้นไม้แล้วตอนนี้ครับ โตแล้วครับผม โตแล้วนะครับ ไป ลองถอดดูครับผมว่ารังที่เรา เอาเสียบไว้ที่ต้นไม้ให้เขาก่อเป็นรังแล้วก็ย้ายมาเลี้ยงนะครับ ข้างในจะเป็นแผ่น เยอะไหมนะครับ จะมีตัวอ่อนไหมครับ มีนะครับ หนึ่งสองสามสี่แผ่น มีสี่แผ่นนะครับ เอามาแผ่นเดียว เริ่มห่างเยอะแล้ว โอเค หลังนี้ก็ได้ถอดสามแผ่นนะครับ ด้านนี้น่าจะเอาทิ้งไว้ เพราะนางพญาเยอะครับ ค้างไว้ด้านบนหนึ่งแผ่นครับ นี่ครับไป ขอเช็คดูอีกสักลังก่อน เผื่อน้ำหนักไม่ถึงนะครับ ห่าง ห่างมากแล้ว นี่ไม่อยู่ละออกไปไม่รู้ว่าไป ทำรังตรงไหน ขอรังนี้สัก สักแผ่นสองแผ่นแล้วกัน เริ่มห่างมากแล้ว ขอดูสักแผ่น โอเค ได้อยู่ วันนี้เอาน้ำหนักนะครับน้ำหนัก ออเดอร์กิโลครึ่ง โอเค วันนี้ก็ได้น่าจะได้แล้วครับผม กิโลครึ่ง ปึ๊บ ตรงนี้ก็ทิ้งไว้ สร้างรัง เที่ยวนึง ไปครับผม แกะหมดละเหลือรอบสองนี่คือเหลือรอบสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ รอบสอง ไปครับผมไปลุ้น ที่ตาชั่งได้กี่กิโล เอาตัวแม่ออกก่อนครับ ไปต่อยเรา เรียบร้อยดี ก็คร่าวๆนะครับผมวันนี้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกแผ่นแต่ว่ามัน แถวนี้ยังไม่มีตัวอ่อนเลยครับ ก็เจ็บสวยๆเป็นบางแผ่นก็ เดี๋ยวเรามาลองเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นที่ไม่มีตัวอ่อนออกแล้วก็ ลองชั่งให้ดูครับวันนี้เราได้กี่กิโลนะครับผม นี่ครับผมก็ได้มา อ่า ก็คือเอาแผ่นที่ไม่มีตัวอ่อนออกให้หมดเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูครับผม อ่าทั้งถาดนี้ได้ สอง กิโลสี่ขีดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาลองชั่งแค่ถาดดูครับ ถาดสี่ขีดนะครับผม ก็ได้อยู่สองกิโลครับผมรังนี้ โอเคครับผม ก็ถือว่า มันจะมีสวยเป็นบางแห่งนะครับผม ต่อปีนี้มัน แล้งครับผมไม่ค่อยเหมือนทุกปีทุกปีจะรังโตนะครับผม ไปโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ